สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะ ก็ได้เวลาแล้วฮะมาสรุปนะชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างส่งท้ายกันในงวดนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้ววันที่16วันนี้วันที่15ส่งท้ายกันด้วยชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่าง พร้อมตัวเจาะเด่นบนด้านให้สมาชิกได้รับชมกันในกระดาษแผ่นเดียวกัน <coughs> นะครับ พรุ่งนี้รอลุ้นอย่างเดียวฮะ งดลงคลิปพรุ่งนี้นะครับ พร้อมตัวเจาะเด่นบนเด่นล่างให้ด้วยเด้อสมาชิกเด้อเด่นบนนี้2ตัวมา1ตัวก็มาส่งท้ายกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุด คัดสรุปกันนะครับพร้อมตัวเจาะเด่นล่างเด่นบน นะครับก็ ฝากช่องด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะช่องแอทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับก็เข้าฟรีๆนะครับพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนเด้อ @tr995 นะครับ @tr995 อันนี้ก็คือกลุ่มไลน์เข้าฟรีๆมีทั้งฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมกันในกลุ่มไลน์ฝากกลุ่มไลน์ด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนเด้อ @tr995 นะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> ทุกทีฮะ <coughs> เพิ่ง หายจากอาการไข้นะครับเสียงก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปจับคู่ชุดนะ สรุปบนล่างให้ก็มาดูเด่นบนส่งท้ายกันก่อน2ตัวมา1ตัวนะครับ <coughs> งวดแรกสูตรได้1กับ3ผลออก3 3 6นะครับ3มาที่10กับ100บน นะครับ งวดที่2สูตรได้1กับ3เองครับผลออก0 4 1นะครับ1ก็มาที่หลักหน่วยบน หรือจะเป็นเลขเด่นคู่คี่ก็ได้นะ2ตัวมา1ตัวในแต่ละงวดนะครับ ตามสูตรนี้ <coughs> เลขเด่นคู่คี่2ตัวมา1ตัวบน งวดที่3สูตรได้เลขคู่4 6ผลออก8 6 7มาได้ทุกหลักก็6มาที่หลัก10ฮะ ถูกเป็นงวดที่3 งวดที่ 4 ฮะ สูตรได้ 4 กับ 6 ผลออก 606 นะครับ 6 มาที่ร้อยกับหน่วย ถูกเป็นงวดที่ 4 ถูกเป็นงวดที่ 4 งวดที่ 5 ฮะ สูตรได้ 2 กับ 4 ผลออก 662 2 มาที่หน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ 5 นะครับ <coughs> งวดที่ 6 งวดที่ผ่านมาสูตรได้ 3 กับ 5 นะครับ ผลออก 665 5 นะครับ ก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาถูก <coughs> เป็นงวดที่ 6 นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ไปดูวิธีทำกัน จะได้เลขตัวไหนนี่ครับ วิธีทำง่ายๆ นะสมาชิกนะ ใครที่ชื่นชอบก็แคปสูตรไว้ ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ วิ่งบน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ <coughs> วิธีทำนำหลักแสนเนี่ย 1 ครั้ง บวกร้อยบน 1 ครั้ง บวกหน่วยบน 1 ครั้ง บวก 3 ตำแหน่งฮะ บวกกันได้เท่าไหร่ บวก 9 คงที่นะครับ เอาบวกกันดู 7 6 ลงท้ายเลข 3 3 บวก 5 ลงท้ายเลข 8 8 บวก 9 คงที่ลงท้ายเลข 7 5 ตำแหน่งแรก 7 บวกเพิ่มไป 2 ก็ได้เลข 9 งวดนี้ 7 กับ 9 ตัวไหนจะมา ส่วนผมขอฟันธงไปเลยตัวเดียวก็คือเลข 9 นั่นเองนะครับ ชุดสรุปนะครับ ใครจะลองเลข 7 ก็ว่ากันไปฮะ แต่เด่นตัวเดียวเลย มานำโด่งเลย 9 รอง 7 นะครับ <coughs> ได้เลขคี่ฮะงวดนี้ 7 รอง 9 เด่นนะ 9 เด่นมากเลยงวดนี้ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ อันนี้ผมพูดตามสูตร <coughs> ในแต่ละสูตรที่มันชนกันเยอะที่สุดก็คือชนเลข 9 นั่นเอง พรุ่งนี้รอลุ้นกันงวดประจำวันที่ 16/10/67 เลข 7 กับเลข 9 เนี่ยจะมาสักตัวไหมนะครับ พรุ่งนี้นะครับ <coughs> ก็สูตรนะครับ ก็ที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะ หน่วยล่างก็จะมี 1 2 นี่หลายนะครับ อันนี้หน่วยบน 9 นะ 9 ก็ชนเยอะเลย อันนี้ก็ 9 9 อันนี้ก็ 9 นะครับ 9 บนอ่ะ อันนี้ 2 ล่าง อันนี้ 72 82 โอ้ เยอะเลยนะฮะ ทีนี้ <coughs> ในชุดสรุปล่าง ชุดสรุปล่างมันอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ อยู่ตรงนู้น ชุดสรุปล่างมันจะมีทั้งหมด 6 ชุดนะครับ <coughs> ผมนำมาคำสรุปให้แค่ 4 ชุดแค่นั้นเองนะครับ พร้อมตัวเจาะเด่นตัวเดียวเลย บนก็ตัวเดียวฮะงวดนี้ อ่ะ มาสรุปกันนะ ให้สมาชิกได้รับชมกัน เด่นบนนะ <coughs> จับทั้งหมดได้ 6 ชุดนะครับ เด่นบนนี้ได้ 6 ชุดนะครับ <coughs> ได้ 6 ชุด เด่นบน รูดไปเลยฮะ ใครชอบรูดก็จะมี 19 นะครับ 29 นะครับ แล้วก็ 39 นะครับ 59 นะครับ 79 96 ผมเน้นไปที่ตรงนะครับ เน้นไปที่ตรงนะครับ ชุดนะครับ ชุด 3 ตัวบนฮะ 3 7 9 นะครับ 379 <coughs> ตัวเตีย 379 กับ 1 2 9 2 ชุด 3 ตัวบนนะครับ <coughs> ตัวเด่นนะเด่นบนตัวเดียวนั่นแหละฮะที่ผมให้ดูไปนะครับผมเน้นไปที่ เด่นบน 9 ตัวเดียวฮะใครชอบ 9 มันผมก็จัดไปฮะบน ทีนี้มาล่างนะครับ 4 ชุดนะครับ ที่ผมคัดออกมาจากชุดเต็มนะก็จะได้ 4 ชุดนะก็จะได้ 50 52 ครับ 51 นะครับแล้วก็ 72 ก็ตามนี้เลยฮะ <coughs> งวดประจำวันที่ 16 นะครับทับ 10 นะครับทับ 67ก็คือของงวดวันพรุ่งนี้ ใครชอบเหมือนผมนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับอันนี้ นะทำตามสูตรเด่นล่างนะ เด่นล่างเด่นล่าง นะครับ ระหว่าง 5 กับ 7 นะฮะผมเน้นไปที่เลข 5 นะฮะสรุปแล้วนะครับก็คือเน้นไปที่เลข 5 บนตัวเดียวล่างตัวเดียวครับงวดนี้ ใครชอบเหมือนผมก็ จัดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับ บน 9 ล่าง 5 ตัวเด่น นะผมเน้นไปที่ 50 กับ 52 ล่างนะเน้นไปที่ 50 กับ 52 นะครับตัวเน้น นะครับ <coughs> บน นะครับ อันนี้ 3 ตัวบนนะครับ 2 ชุดนี้นะครับ 3 ตัวบนนี้ 2 ชุดนี้นะครับ ส่วนเด่นบนผมเน้นไปที่นะครับจาก 6 ชุด เน้นไปที่ 2 2 9 3 9นะครับแล้วก็ 79ผมเน้นไป 3 ชุดนี้นะครับใครเห็นต่างจากผมก็คือ 19 59 96นะครับใครชอบก็พิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่านนะครับขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่ให้การติดตามอันนี้ 3 ตัวบนนะครับ 2 ชุด นะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพรุ่งนี้ ขอให้สมาชิกทุกท่านสมหวังเฮงๆปังๆทุกท่าน เฮงๆปังๆขอบคุณครับ